ขอต้อนรับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านที่มาเข้าร่วมนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2020 ขอให้สันติสุขของพระเจ้าได้อยู่กับพี่น้องทุกท่าน เราได้มีชีวิตอยู่ในภาวะไม่ปกติร่วม2 เดือนแล้ว เป็นเหตุให้พี่น้องบางท่านก็เริ่มคุ้นเคยภาวะไม่ปกตินี้ กลับกลายเป็นชีวิตปกติแบบใหม่ เป็น New Normal ไปแล้ว วันนี้เราจะได้เรียนรู้พระทัยของพระเจ้าที่ทรงหวังดีเป็นประโยชน์ ต่อทุกท่าน แต่เราจำนวนไม่น้อยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ เราจะได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพื่อปรับเปลี่ยนให้เป็นชีวิตปกติ ก่อนอื่นขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อเริ่มการนมัสการพระเจ้าในวันนี้ พระบิดาที่รักของข้าพงทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงดูแลปกป้องให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับสันติสุข ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ทรงค้ำจุนเราทุกคน สามารถยืนหยัด ได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับพระพรอันสมบูรณ์จากพระองค์อย่างล้นหลาม ทั้งยังมีส่วนเกินสำหรับนำไปช่วยจุนเจือคนที่มีความต้องการ ความช่วยเหลืออีกด้วย บางช่วงเวลาของเรา เรารับรู้ถึงความอ่อนแอและไม่สมบูรณ์ของตัวเอง แต่พระองค์ทรงเติม พระกำลังให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอ เราได้ประจักษ์ความใหญ่ยิ่งของพระองค์ในการทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ เราได้เห็นฝีมือพระหัตถ์และน้ำพระทัยของพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ทรงอยู่ใกล้ตัวเราเสมอมา เป็นเหตุให้เรามีความเชื่อมั่น ต่อพระองค์ พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาช่วยเราได้มีสติปัญญาและเข้าใจพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงเราทุกคนในการนมัสการพระองค์วันนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาและอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรม1เทสะโลนิกา บทที่ 5 ข้อ 16 ถึง 18 จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงอธิษฐานอยู่เสมอ จงขอบพระคุณในทุกสถานการณ์ เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์ มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จงรีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เราเป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยว แต่เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เราจะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทรงทราบความนั้น จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระหนัก เรือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิรัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่าน จงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่านไว้ ท่านจึงได้รับการบรรเทา เกินความต้องการสามัญ ข้อพระคัมภีร์ที่ได้อ่านไปแล้วมี3ข้อด้วยกัน เป็นพระวจนะที่พิเศษมาก ข้าพเจ้าชอบมากและได้นำมาใคร่ครวญตลอดเวลา และได้พยายามฝึกปฏิบัติอยู่เสมอ เพราะเหตุใดจึงเป็นพระวจนะที่พิเศษมากๆ ประการแรกคือเป็นข้อพระวจนะที่ต้องการให้เป็นวิสามัญ จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3ได้กล่าวถึงการมีเวลาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ มีเวลาเกิด เวลาตาย มีเวลาร้องไห้ เวลาหัวเราะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ย่อมมีเวลาชื่นชมยินดี เวลาทุกข์ลำบาก จะให้มีความชื่นชมยินดีอยู่ได้อย่างไร นี่แหละ จึงเป็นภาวะเกินสามัญ จงอธิษฐานอยู่เสมอ อธิษฐานหรือ คริสเตียนได้มีการอธิษฐานทุกวันแล้วนี่ แล้วถ้าสำหรับการอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดกลางคัน เป็นไปได้ไหม การอธิษฐานอยู่เสมอก็เป็นการไม่หยุดการอธิษฐาน แต่นี่เป็นความจริงว่าเป็นภาวะเกินสามัญ ขอบพระคุณในสถานการณ์ โดยปกติแล้วเมื่อเราประสบความสำเร็จทุกครั้ง เราย่อมรู้สึกอยากจะขอบพระคุณต่อเรื่องที่มีความสุข หรือเรื่องที่ประสบความสำเร็จ แต่การขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์นั่นหมายความว่า ไม่ว่าเราจะประสบทุก สถานการณ์ ความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลว เรื่องที่ไม่สบอารมณ์ และเรื่องทุกข์ยากก็ต้องขอบพระคุณด้วย อย่างนั้นหรือ ภาวะเช่นนี้เป็นภาวะเกินสามัญไม่ใช่หรือ ประการที่สองจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าได้อย่างไร เพราะนี่ก็คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์ 1 เทสะโลนิกา 5 ข้อ 18 คำว่าพระประสงค์มีความหมายเดียวกันกับคำว่าคำสั่ง ตัวอย่างเช่น กล่าวอีกวิธีหนึ่งว่า นี่คือเป็นคำสั่ง ของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์สำหรับท่านทั้งหลาย คำว่าคำสั่ง ความหมายว่าจำต้องปฏิบัติตาม จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงอธิษฐานอยู่เสมอ และการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ทั้งนี้ประการนี้ ทั้ง3ประการ จึงต้องปฏิบัติตาม เพราะนี่คือคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า ทั้ง3ประการนี้เป็นภาวะเกินสามัญทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว คริสเตียนทุกคน จะสามารถปฏิบัติตามพระทัยของพระผู้เป็นเจ้าได้หรือไม่ อันที่หนึ่งจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ ความชื่นชมยินดีมี2ประเภท ประเภทแรกเป็นความชื่นชมยินดีที่เป็นความรู้สึก ส่วนประเภทที่2เป็นความชื่นชมยินดี เป็นแรงจูงใจให้กำลังใจ ในเวลาที่เรามีความสบายใจ สมหวัง ธุรกิจก้าวหน้า สิ่งแวดล้อมรอบตัว สุขสบาย ชีวิตงดงาม แน่นอน เป็นธรรมดาที่เรามีความชื่นชมยินดี ความชื่นชมยินดีเช่นนี้เป็นความรู้สึกที่ไหลหลั่งออกมาโดยธรรมชาติ แต่ความชื่นชมยินดีที่มาจากแรงจูงใจให้กำลังใจนั้น เป็นเรื่องเลิศล้ำกว่าสิ่งแวดล้อมและความรู้สึก ตัวอย่างเช่น อัครสาวกเปาโลกล่าวว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด พระธรรมฟิลิปปี 4 ข้อที่ 4 คำว่าจงในที่นี้มีความหมายหรือ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์มักจะสนับสนุนลูกศิษย์ลูกหาว่า จงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่าเกียจค้าน ความขยันหมั่นเพียรเป็นการประเล้าประโลมใจ ในทำนองเดียวกัน ความชื่นชมยินดีก็สามารถประเล้าประโลมใจด้วย มิฉะนั้นแล้ว อัครสาวกเปาโลจะไม่กล่าวต่อคริสตจักรฟิลิปปีว่า ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ความชื่นชมยินดีลักษณะนี้ต้องอาศัยแรงจูงใจความตั้งใจ เหนือล้ำกว่าสิ่งแวดล้อมและความรู้สึกเสมอ เพราะเขาเป็นคนที่คอยคิดคำนวณอยู่ในใจ ปากก็พูดว่า เชิญกิน ดื่ม เถิด แต่ใจไม่ได้อยู่กับเจ้าเลย พระธรรมสุภาษิตข้อ 23 บทที่ 23 ข้อ 7 ความนึกคิดมีประสิทธิ์มีอิทธิพลต่อแรงจูงใจ และแรงจูงใจมีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจ เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้แล้ว เพียงแต่เราต้องการมีความชื่นชมยินดี ก็สามารถพึ่งพระผู้เป็นเจ้า ทรงประทานแรงจูงใจ และมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ 2. จงอธิษฐานอยู่เสมอ การอธิษฐานมีสองประเภทเช่นกัน ประเภทแรกเป็นการอธิษฐานที่มีสถานที่และวันเวลาที่แน่นอน ส่วนประการที่สองเป็นการอธิษฐานที่ไม่ได้กำหนดสถานที่และเวลาแน่นอนตัวอย่างเช่น ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า ครั้นเวลาเช้ามืด พระเยซูทรงลุกขึ้นและเสด็จออกจากบ้านไปยังที่สงบเงียบและอธิษฐาน พระธรรมมาระโก 1 ข้อ 35 นี่เป็นการอธิษฐานที่มีสถานที่และเวลาแน่นอน คริสเตียนทุกคนควรเลียนแบบพระเยซู มีการอธิษฐานลักษณะนี้ทุกวัน หลังจากมีการปฏิบัติเช่นนี้จนเป็นนิสัย ส่วนลึกวิญญาณจิตของเราเสมือนมีการนัดหมายกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ความสัมพันธ์ลักษณะนี้ เป็นการอธิษฐานวิธีหนึ่ง เป็นการอธิษฐานไร้เสียงไม่ต้องกำหนดสถานที่ และ เวลาที่แน่นอน ไม่ว่าจะมีเวลาอยู่ที่ทำงานหรือทำงานที่บ้านหรือขณะขับรถ หรือระหว่างการเดินออกกำลังกายเป็นต้น มีการอธิษฐานตลอดเวลาไม่ขาดตอน ไม่หยุดกลางคัน แต่อธิษฐานอยู่เสมอ การขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ เป็นหลักที่3การขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ได้นั้นจำเป็นต้องมีความเชื่อมั่นคงเข้มแข็ง ไม่ใช่พึ่งความรู้สึก ข้าพเจ้าชอบเขียนพระวจนะ2ข้อต่อไปนี้เป็นคำหนุนกำลังใจพี่น้องเสมอว่า นั่นคือการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ 1 เทสะโลนิกา 5 ข้อ 18 และในทุกๆสิ่งพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ พระธรรมโรม 8 ข้อ 28 ข้อพระวจนะที่2เป็นการเสริมขยายข้อพระวจนะที่1 คริสเตียนขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ เพราะเรามีความเชื่อทุกสิ่ง พระเจ้าทรงสร้างให้เสริมสร้างซึ่งกันและกัน ให้เกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ ในชีวิตของเรา อาจจะประสบกับสิ่งที่ไม่สมหวัง ได้รับความเสียหายและทุกข์ลำบาก แต่อาจจะเป็นเหตุให้เราได้รับพระพรทางฝ่ายจิตวิญญาณ ดังนั้นจงมั่นใจแน่วแน่ว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ข้อต่อไปเหตุใด พระผู้เป็นเจ้าให้เราถือปฏิบัติเช่นนั้น เหตุใดพระผู้เป็นเจ้าทรงฝึกฝนคริสเตียนปฏิบัติ จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงอธิษฐานอยู่เสมอ การขอบพระคุณในทุกสถานการณ์ ประการแรก พระเจ้าทรงประสงค์ให้คริสเตียนเป็นคนมองโลกในแง่บวก ไม่ประสงค์ให้คริสเตียนเป็นคนมองโลกในแง่ลบ การมองโลกในแง่บวกคืออะไร การชื่นชมยินดีเป็นในแง่บวกดีงามสมบูรณ์ การมองโลกในแง่ลบคืออะไร ความเศร้าโศกเป็นแง่ลบ ไม่ดีงาม บกพร่องไม่สมบูรณ์ การอธิษฐานเป็นพฤติกรรมในแง่บวก การไม่อธิษฐานและซึมเงียบเป็นพฤติกรรมในแง่ลบ การขอบพระคุณพระเจ้าเป็นพฤติกรรมในแง่บวก การบ่นกล่าวโทษคนอื่นเป็นพฤติกรรมในแง่ลบ คนที่สามารถชื่นชมยินดีอยู่เสมอ อธิษฐานอยู่เสมอ และขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ในทุกสถานการณ์ จัดได้ว่าเป็นคนมองโลกในแง่บวก โลกสวยงามน่าอยู่ ส่วนคนที่มองโลกในแง่ลบ เศร้าซึมง่าย บ่นทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ง่าย คนประเภทนี้ต้องใช้พระวจนะทั้ง3ข้อมาช่วยตักเตือนและหนุนใจให้เปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนมองโลกในแง่บวก ประการที่2 พระเจ้าทรงประสงค์ให้คริสเตียนมีความสุขและสุขภาพดี พระคัมภีร์กล่าวว่า จิตใจที่เป็นสุขเป็นยาขนานเอก พระธรรมสุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 22 การชื่นชมยินดีอยู่เสมอ เสมือนหนึ่งได้ยาบำรุงตลอดเวลา ย่อมแน่นอนว่ามีสุขภาพแข็งแรง การอธิษฐานอยู่เสมอนั้น การอธิษฐานเป็นช่องทางออกทางหนึ่งของวิญญาณจิต ชีวิตคนที่น่ากลัวที่สุดคือฝ่ายวิญญาณจิตไม่มีทางออก ความทุกข์ลำบาก เศร้าหมองอย่างวิญญาณจิตหาทางออกไม่พบ ทุกข์แน่นอนและทรมานมาก หลายปีมาแล้วโทรทัศน์มีข่าวเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่ง มีคนติดอยู่ในบ้านวิ่งไปวิ่งมาหาทางออกไม่ได้ สุดท้ายถูกไฟคลอกเผาตายทั้งเป็น จะเห็นได้ว่าชีวิตคนมีทางออกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้าพเจ้าเคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคน เรื่องนั้นชื่อว่าหลอดกระดาษ เรื่องมีอยู่ว่านายแพทย์สูงอายุคนหนึ่งหลังจากภรรยาได้ตายจากไปแล้ว ไม่สามารถหาคนถูกใจมาอยู่ด้วย จึงมีชีวิตอยู่คนเดียว ไม่ไปหาเพื่อน ไม่ไปหาญาติ ยังถือว่าการเป็นแพทย์มีแต่คนมาหา ไม่สมควรเป็นฝ่ายหาผู้อื่น เรื่องในใจต่างๆได้เขียนลงในกระดาษแผ่นเล็กๆ แล้วม้วนเป็นหลอดตั้งเต็มทั่วบ้าน นี่เป็นปัญหาการขาดความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ หาทางออกไม่ได้ หากนายแพทย์ชราคนดังกล่าวเป็นคริสเตียน เราสามารถอธิษฐานพูดคุยกับพระเจ้าได้ และวันอาทิตย์ไปคริสตจักรมีสามัคคีธรรมพี่น้องเป็นทางออกได้ การอธิษฐานเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับฝ่ายจิตวิญญาณ ดังนั้นการเป็นคริสเตียนดีดีจริงๆ เพราะมีทางออกสำหรับวิญญาณจิต เมื่อฝ่ายวิญญาณจิตมีทางออกก็ย่อมมีความชื่นชมยินดีเสมอ จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงอธิษฐานอยู่เสมอ จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ทั้ง3ประการนี้เป็นพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ ที่มีต่อเราทุกคน ดังนั้นจงถือปฏิบัติเสมอๆ เราควรปฏิบัติอย่างไร เราต้องเริ่มต้นด้วยการท่องจำพระวจนะในพระธรรม1เทสะโลนิกา บทที่5 ข้อ 16-18 ท่องจำให้แม่น มั่น แต่พวกเราปฏิยินดีในบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าและใคร่ครวญบทบัญญัตินั้นทั้งกลางวันและกลางคืน พระธรรมสดุดี1ข้อ2จะใคร่ครวญทั้งกลางวันและกลางคืนได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องท่องจำให้ได้ หากไม่สามารถท่องจำได้ ย่อมยากที่จะให้ ได้ใคร่ครวญ ดังนั้นขอให้เริ่มท่องจำให้ได้ตั้งแต่บัดนี้ เมื่อท่องจำได้แล้วก็สามารถใคร่ครวญตลอดเวลา ที่ถือว่าเป็นการอธิษฐานวิธีหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องออกเสียง ไม่จำกัดสถานที่และเวลา สามารถติดต่อสายตรงต่อพระเจ้าเป็น นิรันดร์กาล อาเมน
ขอบพระคุณในความรักเมตตาพระบิดา เบื้องบนประทาน ขอบพระคุณยิ่งยังทรงกันดานมาเนิ่นนาน ด้วยรักกรุณ ขอบพระคุณ ในภารการงานการพ้นพัก เมื่อยามสายัน ขอบพระคุณ ในความรักผูกพันของประทาน อันดีทั้งปวง ทางขวากน้ำหรือหนทางปลอดภัยทางอ่อนแอ หรือใจมั่นคง มืดมนมองหรือสว่างดำรงทุกข์หรือสุข จงขอบพระคุณ ความเจ็บปวดหรือยินดีปรีดาประทานมา ทุกวันทรงนำพระวาจามีค่าประเสริฐล้ำเป็นสว่าง ส่งทางดำเนิน ขอบพระคุณความรื่นเรื่องชื่นบานทางอาหารเลี้ยงชีพดำร ขอบพระคุณความสัมพันธ์ยืนยงทรงบำรุงวิญญาณเปรมปรี ขอบพระคุณในยามเศร้าโศกาสุขหันษาชื่นชมยินดี ขอบพระคุณ วางใจในวันนี้ชีวิต ตราบนิจนิรันดร์
อธิษฐานและร่วมขอพระพร พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงหลั่งเทความอุดมสมบูรณ์ ลงมาจากฟ้าสวรรค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นพระพรทุกรูปแบบ พระองค์ทรงยกโทษบาปของข้าพระองค์ และทำลายโซ่ตรวน แห่งทาสความผิดบาป พระองค์ทรงประทานความสำเร็จมาสู่ชีวิตที่มีเป้าหมายชัดเจนของเราทุกคน พระองค์ทรงประทานแผนที่เดินสู่เข้าแผ่นดินของพระองค์ โดยผ่านพระวจนะของพระองค์ เพื่อชีวิตนิรันดร์ แท้ที่จริง ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่สมควรได้รับพระพรแม้แต่นิดน้อย แต่พระองค์ ทรงตั้งพระทัยประทานพระพรอย่างไม่ยั้งพระหัตถ์ ขอความรักเมตตาของพระเจ้าเป็นอาภรณ์ของข้าพระองค์ทั้งหลาย และดำเนินชีวิต ตามบาทวิถีที่พระองค์ทรงพอพระทัย สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน